ช่องนาสาระบันเทิงสวัสดีค่ะ ระเบิดอารมณ์ โค้ชตูนิเซียตบหน้าลูกทีมจนร้องไห้ ศึกลูกหนังชิงแชมป์โลก U21 กลายเป็นข่าวใหญ่วงการลูกยางโลกทันทีกับเหตุการณ์ที่โมฮัมเหม็ด เมลเซลมานีโค้ชของทีมชาติตูนิเซีย ระเบิดอารมณ์ ก่อนตบเข้าไปที่ใบหน้าของเบนยูเซฟ โมกาลูกทีมของตัวเองหลังไม่พอใจผลงานในสนาม โดยเหตุการณ์เกิดขึ้นในเกมที่ตูนิเซียเป็นฝ่ายแพ้ให้กับสาธารณรัฐโดมินิกัน 0-3 เซต ในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2023 รุ่นอายุไม่เกิน 21 ปีที่ประเทศเม็กซิโก เมื่อวันเสาร์ที่ 19 สิงหาคมที่ผ่านมา จากเรื่องดังกล่าวทำให้มันกลายเป็นประเด็นใหญ่ ที่หลายฝ่ายรับไม่ได้กับพฤติกรรมของโค้ชและทำให้เกิดกระแสดราม่าในโลกออนไลน์ กลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ไปทั่วโลก เกี่ยวกับการใช้ความรุนแรงกับลูกทีม ล่าสุดสหพันธ์วอลเลย์บอลตูนิเซีย ได้ออกแถลงการณ์สั่งพักงาน โมฮัมเหม็ด เมเซลมานีหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติรุ่นอายุไม่เกิน 21 ปี ฐานกระทำการอันไม่มีน้ำใจนักกีฬาอย่างร้ายแรง พร้อมกันนี้ได้แต่งตั้ง อเดลบิน รามาดาน ผู้ช่วยโค้ชขึ้นคุมทีมแทนในช่วงที่เหลือ ขอขอบคุณภาพและแหล่งข้อมูลข่าวสนุก.com ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ